สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกันย์ โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนมิถุนายน 2563 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องเราต่อไป และตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีกันย์เนี่ยตัวคุณเป็นไพ่แปดไม้เท้านะดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะมีการเดินหน้ามุ่งหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตอะอาจจะมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้น หรือว่ามีการเดินทางนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่สามถ้วยอะตัวคุณเนี่ยก็อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงมิตรภาพดีๆอะเนี่ยที่ผ่านมาคุณก็เป็นไพ่10เหรียญนะคุณก็อยู่กับสังคมต่างๆ ที่ห้อมล้อมตัวคุณนะมีการหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่มีบริวารที่ต้องดูแลอยู่ อนาคตที่จะเกิดขึ้นมันเป็นไพ่หนึ่งถ้วยมันจะมีการหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆมอบโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณนะ หากมองในแง่ความรักเนี่ยบางทีก็ต้องระวังด้วยนะว่าอาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าก็ได้ที่เข้ามาสู่ตัวคุณเนี่ยแล้วคุณก็เป็นไพ่เก้าดาบอ่ะคุณเริ่มคิดกังวลอยู่ว่าอะไรเก่าๆเดิมๆที่คุณเป็นอยู่แล้วก็มีมาในเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะตัวคุณเนี่ยก็ยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆมีบุตรหลานบริวารต่างๆที่คุณต้องดูแลจัดการตรงจุดนี้อยู่ก็ได้นะเนี่ยถือว่าเป็นการติดกับสิ่งเก่าๆอ่ะ สถานการณ์คุณตอนนี้ก็เป็นไพ่เดอะมูนนะคุณเริ่มไม่รู้แล้วว่าสิ่งใหม่ๆที่มันมาตอนนี้มันจะส่งผลอะไรบ้างกับวิถีชีวิตของคุณเก่าๆเดิมๆตรงนี้เนี่ยคุณก็เริ่มคิดกังวลเริ่มไตร่ตรองกับเรื่องราวต่างๆนะคุณค่อนข้างหวั่นไหวกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะแต่คุณก็เก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกแย่ๆไว้ในใจนะครับ รวมๆแล้วผมคิดว่าคุณค่อนข้างจะกังวลมากเลยอยากจะรักษาสิ่งเก่าๆไว้ให้มันดีอะ ความคิดลึกๆในใจคุณเนี่ยก็เป็นไพ่ Tower นะก็เป็นการมาตอกย้ำว่าคุณกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยแล้วสิ่งที่มันเข้ามาครั้งนี้มันก็จะมาอย่างรวดเร็วกระทันหันนะจนคุณไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าตั้งรับวางแผนอะไรเลยแต่บทสรุปเนี่ยก็เป็นไพ่ Empress นะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีว่าคุณกำลังจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นมีความมั่นคงสมบูรณ์ในชีวิตนะครับคุณสามารถดูแลจัดการกับสิ่งต่างๆได้ควบคู่กับการเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆเนี่ยไพ่ Empress ก็บอกว่าคุณจะสามารถมอบสิ่งดีๆช่วยเหลือกับคนต่างๆได้ตรงจุดนี้นะ โอเคนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างนะ ไพ่ด้านการงานเนี่ยก็ถือว่าดูดีมากเลยนะมันจะมีการหยิบยื่นเริ่มต้นมอบสิ่งดีๆกับคุณทางด้านการงานนะแล้วมันก็มอบความมั่นคงที่ดีทางด้านความเป็นอยู่แล้วก็ฐานะการเงินให้คุณด้วยนะ แล้วก็ตามด้วยไพ่เก้าเหรียญตรงนี้คุณก็จะมีความมั่นคงสมบูรณ์ที่ดีในชีวิตนะครับมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าที่ดีขึ้นแล้วก็ตามด้วยไพ่หนึ่งถ้วยอีกตรงนี้มันก็อาจจะมีการหยิบยื่นมอบความรู้สึกดีๆมอบความรักที่ดีกับคุณด้วยนะในด้านการงานที่มาตรงนี้ ถ้าหากมาว่าไม่ใช่ความรักเนี่ยก็เป็นเรื่องของการหยิบยื่นมอบมิตรภาพดีๆอ่ะเป็นความสัมพันธ์ทางการงานที่ดี แล้วก็จบด้วยไพ่คิงเหรียญนะตรงนี้คุณก็จะมีความมั่นคงที่ดีในชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้นนะรวมไปถึงการที่ตัวคุณนะก็จะเป็นการเดินหน้ามุ่งหน้าไปสู่โอกาสทางการงานแบบไม่ประมาทนะคุณอยากที่จะเก็บรักษาสิ่งต่างๆเอาไว้ให้ดีอ่ะแม้ว่าจะเป็นงานที่เข้ามาใหม่หรือว่าจะเป็นสิ่งเก่าๆที่คุณเคยมีมาโอเคทีนี้เรามาดูกันครับว่าไพ่ Oracle เนี่ยจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการเป็นที่ยอมรับนะ ไอโอกาสทางการงานที่ดีที่เข้ามาสู่ตัวคุณเนี่ยมันก็เกิดมาจากตัวคุณเองเนี่ยที่มีความเก่งมีความสามารถที่เป็นที่ยอมรับกับผู้คนนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มดีๆที่ให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจตัวเองเข้าไว้นะครับว่าคุณเนี่ยมีดีที่สมควรกับสิ่งดีๆที่คนอื่นมอบให้ตัวคุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับในวงงานของคุณนะโอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านการเงินกันบ้าง ด้านการเงินเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าเรื่องการงานของคุณนะมันจะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะ แต่ว่าคุณเนี่ยก็ไม่ควรประมาทในเรื่องการเงินนะครับใบแรกเป็นไพ่ควีนดาบอ่ะคุณจะต้องเดินหน้าจัดการกับสิ่งต่างๆทางการเงินแบบระแวดระวังป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยนะ จะทำตามใจในเรื่องการเงินไม่ได้อะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณเคยมีปัญหาทางด้านการเงินมาแล้วคุณก็พยายามแก้ไขต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาเหล่านั้นนะแล้วมันก็มีแนวโน้มดีๆว่าคุณจะสามารถแก้กับมันได้นะเนี่ยมันตามด้วยไพ่ Empress คุณจะมีความสุขสมบูรณ์ที่ดีปัญหาทางการเงินเนี่ยมันจะหายไปนะหรือไม่ก็อาจจะมีคนที่มีสถานะทางการเงินที่สูงกว่าคุณนะที่เขามาหยิบยื่นมอบโอกาสที่ดีทางด้านการเงินให้กับคุณได้นะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ควีนไม้เท้าอ่ะตรงนี้คุณก็จะได้รับการโปรโมทได้รับหน้าที่สำคัญที่จะต้องมาดูแลจัดการกับสิ่งต่างๆอ่ะ เนี่ยโอกาสทางการเงินที่ดีมันก็ไม่ใช่ว่ามาแบบง่ายๆอ่ะคุณก็ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจทำกับงานต่างๆแล้วก็เป็นไพ่ Tower หากว่าเรื่องราวทางการเงินเก่าๆของคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่อีกจุดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยแหละและโอกาสนี้มันจะมาอย่างรวดเร็วกระทันหันด้วยอ่ะยังไงก็ขอให้คุณตั้งรับกับสิ่งต่างๆแล้วก็คว้าโอกาสครั้งนี้เอาไว้นะ ทีนี้เรามาดู oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องความอ่อนไหวการไวต่อความรู้สึกต่างๆนะ หากว่าตัวคุณเนี่ยเริ่มรู้สึกถึงสัญญาณต่างๆที่มันเกิดขึ้นทางการเงินหรือว่ามีอะไรที่เข้ามากระทบกระเทือนกับความรู้สึกของคุณน่ะก็ขอให้คุณอย่าเพิ่งปล่อยผ่านปล่อยวางกับมันนะควรจะคิดพิจารณากับสิ่งต่างๆให้ดีๆว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่รุนแรงร้ายแรงแล้วก็มีผลกระทบกับการเงินของคุณหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างที่คุณคิดก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่ควรประมาทอ่ะควรจะเก็บมาพิจารณาสิ่งต่างๆดูให้ดีอ่ะมันจะได้ทำให้การเงินของคุณเนี่ยเดินหน้าได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นคงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างให้กับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันแล้วแต่ว่า สถานะยังไม่ชัดเจนนะ ไพ่ด้านความรักคนโสดที่มีคนคุยชาวราศีกันย์เนี่ยผมเห็นไพ่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา2ใบนะเป็นไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Tower ซึ่งไอการเปลี่ยนแปลงที่ว่ามาเนี่ยมันก็จะมาอย่างรวดเร็วกระทันหันด้วยหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการหวนคืนย้อนกลับมาในบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะอาจจะเป็นคู่รักคนรักของคุณนะที่ย้อนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะเป็นไพ่10เหรียญจะมีการเดินหน้าพบเจอกันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่สามไม้เท้าอ่ะ เนี่ยมันก็เป็นการมองถึงจังหวะโอกาสที่ดีในชีวิตที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นตรงจุดนี้นะ บางทีเนี่ยตัวคุณเนี่ยก็จะได้รับข่าวคราวของการมาของคู่รักของคุณตรงจุดนี้นะเนี่ยไพ่สามไม้เท้าก็เลยบอกว่าคุณก็เฝ้ารอกับจังหวะดีๆในชีวิตรักอยู่อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าตัวอีกฝ่ายเนี่ยเขาคิดอะไรคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่10ดาบนะเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนเขาก็รู้สึกแย่ๆมีความผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทางด้านความรักอ่ะเขาก็ไม่ชอบกับสิ่งที่มันเป็นตรงนี้นะ แล้วก็เป็นไพ่ Strength อ่ะตัวเขาก็พยายามกดข่มควบคุมจัดการกับปัญหาต่างๆอยู่อ่ะรู้สึกแย่ๆอะไรเนี่ยเขาก็จะพยายามทำตัวเข้มแข็งแล้วก็ไม่แสดงออกสิ่งที่ไม่ดีออกมาเป็นไพ่ Emperor เขาก็จะทำตัวให้ยังดูดีมีความมั่นคงอยู่เขาแสดงออกว่าตัวเขาเนี่ยก็มีความมั่นคงที่ดีทางด้านความรักที่มีกับคุณอยู่นะครับ แล้วก็ตามด้วยไพ่ The World เนี่ยมันก็จะเป็นความสุขสมบูรณ์ใจมีความสุขดีๆที่จะหยิบยื่นให้กันและกันนะ ตัวเขาเนี่ยจะมีการตัดจบกับปัญหาเรื่องราวแย่ๆทางความรักที่มีกันมาเดินหน้าไปสู่จุดที่มีความสุขสมบูรณ์ขึ้นในชีวิตนะครับ โอเคทีนี้เรามาดู Oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ครับไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณนะมีความมั่นคงในสิ่งที่คุณเป็นและคุณเชื่อนะ ตรงนี้หากว่าคุณเองก็ยังมีความรักความรู้สึกดีๆที่มีต่อเขาอ่ะหากมีการกลับมาตรงนี้คุณก็ควรจะให้อภัยกับเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีอ่ะเป็นการเปิดโอกาสให้เดินหน้าซ่อมแซมความรักที่ไม่ดีที่มันเสียไปเนี่ยให้มันกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ถ้าหากว่ามองในแง่ร้ายอ่ะหากจริงๆแล้วคุณเองก็รู้สึกไม่ดีกับความรักที่มันเคยมีปัญหามาซึ่งไพ่ก็เป็นการบอกให้คุณอ่ะซื่อสัตย์กับตัวของคุณเองเอาไว้อ่ะหากคุณรู้สึกไม่ดีอ่ะคุณก็ควรจะเลิกจบกับปัญหาต่างๆไปดีกว่า ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ ด้านความรักคนโสดสนิทเนี่ยก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาสู่ความรู้สึกของคุณนะแต่มันก็ดูไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยกับความรักที่คุณจะเดินหน้ากับมันสักเท่าไหร่อ่ะ ใบแรกเป็นไพ่6ถ้วยอาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าๆที่เดินหน้ามาสู่ตัวคุณหรือไม่ก็คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่มีอายุที่ต่างกันนะอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่เดวิลอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกรักใคร่บางอย่างที่เกิดขึ้นมาในใจอ่ะเป็นความรักความหลงบางอย่างนะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาแบบไม่สามารถเปิดเผยกับเรื่องราวต่างๆได้เป็นความรักที่ต้องเก็บเป็นเรื่องราวลับๆในใจมากกว่า แล้วก็ตามด้วยไพ่อัศวินไม้เท้าตรงนี้มันอาจจะมาจากเรื่องการงานที่ต้องเดินหน้าไปติดต่อพูดคุยกันตรงจุดนั้นนะ แล้วคุณก็เริ่มกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะหรือว่ามันอาจจะมีสถานะบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะเดินหน้ากับความรักตรงจุดนี้ได้ต้องหยุดพักกับเรื่องราวความรักตรงนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการเดินหน้าต่อไปนะ ตรงเนี้ยมันอาจจะมีอะไรที่มาสะดุดในความรู้สึกของคุณบ้างอะเป็นความรักที่มาในช่วงที่ดูอาจจะไม่เหมาะสมอะ แต่คุณก็ไม่ควรจะทำให้ชีวิตของคุณมันสะดุดไปตามจังหวะความรักในครั้งนี้นะ อะไรที่มันเป็นสิ่งสำคัญกับตัวคุณที่คุณอยากจะมุ่งหน้าเดินหน้าในชีวิตอะคุณก็ควรจะทำกับมันต่อไปอะหากว่าคุณให้ความสำคัญกับเรื่องการงานหรือภาระหน้าที่อะคุณก็ไม่ควรให้ความรักเนี่ยมันมาเป็นตัวขัดขวางกับหนทางการงานของคุณนะคุณควรจะเลือกทำในสิ่งที่คุณต้องการดีกว่า หรือว่าถ้าหากจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็รักชอบกับคนคนนี้จริงๆอ่ะคุณก็รู้สึกว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะที่จะรักชอบกันในวงงานในสถานะตรงนี้คุณก็ควรที่จะเปิดใจทำไปตามทางที่คุณเห็นว่ามันเหมาะสมและคุณต้องการดีกว่าครับ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างนะ หน้าไพ่คนมีคู่เนี่ยผมก็เห็นไปได้2แนวทางนะ ในด้านร้ายๆเนี่ยมันก็เป็นการที่คุณนะจะมีโอกาสหนทางทางด้านการงานที่จะได้ไปเริ่มต้นเดินหน้าทำตรงจุดนั้นกันนะแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วย มันจะมีการหยิบยื่นมอบความรักมอบความรู้สึกใหม่ๆเข้ามาซึ่งเนี่ยมันก็เป็นความรักที่ดูอาจจะไม่ค่อยดีมากอะไพ่ควีนดาบเนี่ยหากเป็นตัวคุณที่ไปพบเจอกับความรักที่เข้ามาใหม่เนี่ยคุณก็จะไม่เปิดรับกับสิ่งต่างๆนะคุณก็จะระแวดระวังป้องกันปัญหาทางความรักที่มีตรงนี้อยู่อะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นตัวคู่ของคุณก็ได้อะที่เขาอาจจะรับรู้ถึงสถานการณ์ตรงนี้แล้วก็เริ่มไม่ไว้วางใจจากตัวคุณเริ่มจับผิดคุณประมาณนี้ครับ ไพ่หกเหรียญนะก็เป็นการมาแนะนำว่าคุณควรที่จะปล่อยวางกับสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีทางด้านความรักที่เข้ามาในตอนนี้ดีกว่านะแล้วก็เดินหน้าให้ความสำคัญกับเรื่องการงานหรือใช้ชีวิตที่ดีไปก่อนนะหรืออีกแง่หนึ่งก็คือหากไม่มีเรื่องราวรักสามเศร้าเข้ามาตรงนี้ ก็อาจจะเป็นการที่พวกคุณนะเคยมีปัญหาเก่าๆที่ไม่ดีกันมาในด้านความรักอะ แต่ไพ่เด็กไม้เท้าใบนี้เป็นการบอกให้คุณนะมีความรู้สึกที่ดีที่จะเดินหน้าพัฒนาความรักให้มันดีต่อไปนะ ควรจะลดเรื่องราวแย่ๆลดความรู้สึกที่ไม่ดีแล้วก็ให้อภัยกับเรื่องราวที่ผิดพลาดกันจะดีกว่า โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการซาบซึ้งสำนึกบุญคุณนะมันเป็นการให้คุณนะมองความรักที่มีในแง่ดีกันเอาไว้นะให้มองว่าสิ่งต่างๆที่เคยมีกันมาทางด้านความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตของพวกคุณจริงๆนะมันเป็นอะไรดีๆที่เบื้องบนเขามอบให้กับคุณนะคุณก็ควรจะเห็นคุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันเอาไว้มากๆนะครับหากมีปัญหาอะไรแย่ๆเนี่ยก็ควรจะปล่อยวางละทิ้งกับมันไปอ่ะหากเราคิดได้แบบนี้แล้วเนี่ยความรักเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับมันได้ต่อไปในอนาคตนะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ